นี่แกะเสร็จแล้วจ้า คุณพ่อบ้านยกเอาไปเตรียม
ไม่นักดูด้วยนี่
อืมเบาเบาสวัสดีจ้ามื้อนี้แพนพามาเบิ่งคุณพ่อบ้านเฮ็ดกระถางดอกกระถางต้นไม้อีก อีกหนึ่งรอบเฮ็ดจากอีหยังคุณพ่อบ้าน
เศษกระเบื้องเก่า
เศษกระเบื้องเก่า เดี๋ยวถ่ายบ่ชัดเออโอเค
พูดถึงเศษมันก็ไม่ได้ว่าเศษอะไรดอกมันก็เต็มแผ่นเนี่ยเป็นเต็มแผ่นเนี่ยแต่ว่ามันเป็นคนละลาย
มันเหลือ
มันเกิดจากการคำนวณผิดพลาดของช่างของผู้รับเหมา
อืม
อืม
มาเฮาเฮาจะเฮ็ดขนาดนี้เลยขนาดตามแผ่นกระเบื้องเลยบ่มีการตัด
ใช่
อืม
ไม่ได้ทิ้งอะไรสักอย่าง
อืมอันนี้เฮาก็ขั้นตอนแรกก็ผสมปูนก่อนเลยจ้ะ
ผสมปูน
ขั้นตอนนี้จะง่ายกว่าอันตอนรอไม่ทันฉีดบ่ เพราะว่าพอๆกัน
ก็ ก็คนละอย่างคนละอย่าง
อ๋อคนละอย่าง ปูนกาผสมหนึ่งต่อหนึ่งน้องวันนี้
ก็มีถึงก็หนึ่งต่อหนึ่งเนอะปูนก็ค่อนถังอ่ะ หนึ่งในสามของถังอ่ะปูน
อ๋อค่อนถัง ทรายเต็มถังปูนค่อนถัง
แล้วแต่คนอยากได้แข็งๆก็ ใส่ปูนเยอะๆหน่อย
อันนี้ตามใจคนผสมเลยจ้ะมีหลายใส่หลายมีน้อยก็ใส่น้อย เดี๋ยวเราอันรอเบิ่งตอนคุณพ่อบ้าน เฮ็ดเลยเนาะอันนี้เราก็ทำการ ล็อกแม่นบ่ให้อยู่ทรงโอ้ยลมก็แฮงบัดทีนี้ ให้ซอยจับบ่
ต้องเลย
เดี๋ยวบ่เห็น
จับ จับตะกล้องก็พอแล้ว
นี่เราจะได้กระถาง ใหญ่
ถ้าเป็นยางมอเตอร์ไซค์มันจะง่ายกว่านะแต่ว่าอันนี้ไม่มียางมอเตอร์ไซค์ ให้ลายมันต่อต่อกันแบบเนี้ย หันแผ่นเนี้ยหันชนแผ่นนี้ พอแผ่นนี้ก็ต้องหันชนแผ่นนี้ ไปเรื่อยๆเป็นทอดๆไป
มัด ใส่เศษผ้าเศษผ้านี้มันเป็นผ้าแบบยืดเนาะ ผ้าตะข่าย มัด จริงๆแล้วคุณพ่อบ้านบอกว่าต้องใส่ ยางยางรถมอไซค์จะดี ยางในแม่นบ่เออนี่ มัดสองเส้น นี่ ขั้นตอนต่อไป คุณพ่อบ้านเฮ็ดหยังต่อ
จัดโค้งให้มัน สวยๆก่อน เป็นเศษกระเบื้อง
เราก็ทำการเทตูดก่อน
หลังจากที่เรา เอาปูนมาเชื่อมติดตรงมุมแล้วก็เราก็ ทำการกำหนดความหนาของ เนื้อปูนที่เราจะจะฉาบเข้าไป อันนี้มันเป็นเศษ
ไม่ฝาเชื่อละ
เศษเชื้อรานะ
อืม
ก็ ให้มันมีความหนาสักอย่าให้มันต่ำกว่าหนึ่งเซนน่ะ
หลังจากที่ เอียงนะเฮินเสียมแม่นบ่ เสร็จโตจักหน่อยหนึงเราก็มาฉาบต่อจ้ะ
นั่นหนึ่งก็จะเจาะรูไหม
อันนี้กำลังแต่งแม่นบ่จ้ะ
แต่งแต่ง มันจะได้โชว์แค่ตรงปากนี่แหละ ด้านไหนไม่ได้โชว์หรอก สวยแล้ว
อ๋อ นี่ก็ล้อแห้งที่นี่ ข้างนอกล่ะ
ข้างนอกเดี๋ยวเรา ถ้ามันไม่คมอะไรมากเราก็ปล่อยเลยก็ได้
นี่แห้งแล้วจ้านี่คุณพ่อบ้านแกะออก
เดี๋ยวเราก็มาแก้แบบกันดิ
นี่
ทีแรกว่าจะเอา กาวยาแนวมายาร่องนะมันก็ไม่ได้คมอะไรนะเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น
มันว่าบ่ต้องยาดอกเนาะ
อ่า
มันบ่แตกดอก
ถ้าใครอยากให้มันสวยงามก็เอามายาก็ได้
นี่แกะเสร็จแล้วจ้าคุณพ่อบ้านยกเอาไปเตรียม
ไม่ล้างดูด้วยเนี่ย
อืมเบาเบา
เพราะว่าเราไม่ได้ทำหนาไง
อืม เสร็จแล้วจ้านี่ ล้อล้อเอาต้นใหม่ลงกำลังเลือกอยู่ว่าจะเอาต้นใดลงดี นี่ต้นที่อยู่อยู่กับกระถางทางทึงนี่ นี่นี่ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปแพนก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าคลิปต่อๆไปแพนจะพาไปเฮ็ดอีหยังนำแน่เด้อจ้านี่ อู้ได้กระถางใหญ่มักถึกใจหลายๆจ้ะ